ว่าเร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 าเชื่อว่าการทำอาหารแบบใช้น้ำตาลมะพร้าวมันจะนัวกว่า
อุ้ยกลิ่นดีมากอ่ะ
อุ้ยนี่หอม
กลิ่นน้ำลายไหลเลยอ่ะ
อันนั้นเป็นน้ำพริกเผากุ้งค่ะ
ถามคำเดียวมีข้าวเหนียวไหมคะ
อุ๊ยอยากให้ชิมเลยอ่ะ
รู้แล้วอ่ะ
อยากให้ชิมอยากจะบอกช่องทางด้วยนะคะทุกคนสามารถติดตามได้ที่
เออ
ไอจีหรือ
อืม
Facebook ปุยแสบปากนะคะ แล้วก็ขายทาง ไลน์ แอดนะคะ แอดก่อน
โอ้น่าอร่อย
แล้วก็ปุยแซบ พี ยู ไอ เอส เอ เอ บี บี นะคะ แต่ว่าทำได้ครั้งละไม่เยอะ จะบอกว่าตอนนี้ใครใครที่สั่งไปทันเนี่ยก็คือโชคดีมาก
ค่ะ
เพราะว่าดิฉันกำลังจะเบรกทำค่ะอ้าว
อ้าวยุ่งเลยสิทำไมอ่ะ
เพราะว่าขออนุญาตออกจากถ้ำออกจากครัวไปเล่นละครเวที
เออ
หลังจากที่เราไม่ได้รับงานแสดงมาสี่ปี
เออละครเวทีอะไรอ่ะ
ค่ะ
ละครเวทีตอนนี้ที่กำลังจะเล่นก็คืออลหม่านหลังบ้านทรายทองนะคะเป็นเอ่อละครเวทีที่เขาเล่นมาแล้วร้อยรอบ
เลิศ ค่ะ
เราจะเป็นรอบที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงร้อยแปดนะคะ
อืม
เป็นละครเวที comedy ที่เอาละครเวทีอ่ะเขาเรียกว่าบทประพันธ์
ค่ะ
อันอมตะมาทำเป็นละครเวทีที่แสนจะวุ่นวาย
อืม อืม
ซึ่งมีนักแสดงแล้วก็เขาทำกันมาอยู่หลายๆรอบแต่ว่ารอบนี้เป็นเซตใหม่
ใช่ จะบอกว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามีใครเล่นบ้าง จะบอกมีพี่นีโน่
ค่ะ คนดี
อืม
พี่ผัดไทย
คนดี
ป้าจิ
คนดี
หมอกล้อง
สุดยอด
แล้วก็มีปุย
อ่าคน
มีพี่จอยลีลานีคนนี้ต้องยกไว้
โอ้โหคนดีอ่า
คนนี้ดีจริงๆนะคะ
ดีจริง
คือพี่ก่อด้วย มีน้องเวลด้วยแล้วก็มีน้องเนย
ๆค่ะ
บี เอ็น เค
แล้วคุณอาถามนี้จากชื่อนักแสดงที่
ค่ะ